ทีละสีทีละสีนะคะ เพราะว่าแต่ละผืนเนี่ยใช้ระยะเวลาการทำนานมากค่ะ นานหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ว่ามันเป็นเส้นไหมเส้นฝ้ายนะคะ โดยปกติอ่ะถ้าเป็นงานซิ่นเกี๊ยะเนี่ยของสุโขทัยเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ เราก็จะเก็บสะสมนะคะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆสำหรับร้านค้านะคะ เพราะว่ามันแต่ละผืนเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะคะ วันนี้มีอัปเดตใหม่สองผืนนะคะ ยังไม่ได้ด้น หัวซิ่นเลย ตรงนี้นะคะที่ด้นหัวซิ่นคือเราจะต้องมี งานฝีมือตรงนี้คือการเก็บงานอันดับสุดท้ายก็คือการด้นหัวซิ่นนะคะ วันนี้มีสองผืนมาอัปเดตให้ดูนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำ สีดำ เป็นซิ่นเกี๊ยะสีดำเห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เป็นลายชาววังนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายชาววังนะคะ เป็นสีดำ สีดำนี่สามารถจะหาเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายมากนะคะ สีดำนะคะ ลายชาววัง ส่วนใหญ่ซิ่นเกี๊ยะของเราเนี่ยจะเน้นงาน จะเน้นสีทองนะคะ เพราะสีทองน่ะบ่งบอกถึงความอลังการ ความยิ่งใหญ่ ความ เอ่อ เขาเรียกเหมือนเราใส่ทองนะคะ มีความอลังการ มีความหรู มีความ มีบารมีนะคะ เราเชื่อถือกันแบบนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น ซิ่นเกี๊ยะสีดำนะคะ สีดำ ลาย ลายชาววัง เห็นไหมคะ ลายชาววัง ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ซิ่นเกี๊ยะด้านหลังนี่ก็ ก็คือถ้าเป็นฝ้ายเราขายอยู่ในราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ กับระยะเวลาอันยาวนานในการทำนะคะ ช้ามากนะคะ เป็นเดือน อันนี้ก็ได้มาสองผืนสำหรับวันนี้นะคะ สองผืนสำหรับวันนี้ เห็นไหมคะว่าการทำเชิงด้านล่างเนี่ย เฉพาะเชิงด้านล่างนี่ก็ใช้ระยะเวลาการทำนานมากอยู่แล้วนะคะ แล้วเราจะต้องมาทำตัวซิ่นด้านบนอีกนะคะ ก็จะใช้ เวลาอีกเท่าหนึ่งนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะสีดำนะคะ สวยๆนะคะ เจ็ดพัน บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้สำหรับที่นี่เลยนะคะ อ่า อีกผืนหนึ่งจะเป็นสีแดง แดงป้องดำ เรามีสีแดงสดนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ แดงสด แต่อันนี้จะแดง drop มาอีกนิดนึง จะแดงช้ำๆนะคะ เป็นลาย สิบสอง หน่วยตัดนะคะ ลาย สิบสอง หน่วยตัด เห็นไหมคะ ลายจะอยู่ประมาณนี้ แดงป้องดำนะคะ ก็จะเข้มขึ้นมาจากแดงเมื่อกี้นะคะ แดงป้องดำนะคะราคาก็ราคาเดียวกันนะคะ เจ็ดพัน บาทสำหรับงานฝ้ายนะคะ งานไหมก็จะหมื่นขึ้นนะคะ เส้นไหมอันนี้งานเส้นฝ้าย นะคะ จะอยู่ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคากลางๆเลยนะคะ ราคานี้ก็คือเป็นราคาที่หายากแล้วก็ใช้ระยะเวลานะคะ ซิ่นเกี๊ยะไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆ ทอง่ายๆนะคะ สั่งทอแล้วได้เลยนะคะ สั่งทอต้องทำใจรอ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ ท่านใด ถูกใจสีแดง แดงเรามีเรามีหลายแดงนะคะ อันนี้จะเป็นแดงที่ออก ช้ำๆหน่อยนึงนะคะ แดงยืนดำอย่างนี้นะคะ อันนี้ตัวนกนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม ราคา เจ็ดพัน บาทนี้ไม่แพงเลยสำหรับการใช้ระยะเวลา นะคะ ซิ่นเกี๊ยะสีแดงค่ะ ก็ทักทายกันมานะคะ เราก็จะอัปเดตให้ดูตลอดนะคะ เป็นซิ่นสุโขทัย เป็นซิ่น งานขนเม่น งานขนเม่นก็คืออะไร งานขนเม่นก็คือใช้ปลายขนเม่นแหลมๆนะคะ ใช้ปลายขนเม่นแหลมๆในการล้วงลายจาก เส้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ เป็นการล้วงเส้นด้ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนเพื่อเป็นลวดลายที่เห็นนี่นะคะ ใช้ระยะเวลาการทำไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะ ต้องใช้ความชำนาญคนเป็นถึงจะทำได้นะคะ ใช้ความประณีตลืมสักนิดนึงก็ ขานกก็หายไปขานึงนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ใช้สมาธินะคะ แล้วก็คนต้องทำเป็นเท่านั้น ค่าแรงนะคะ ค่า เราอนุรักษ์ของพื้นที่อะค่ะ มันก็จะต้องใช้ระยะเวลาแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบใจซิ่นเกี๊ยะลายโบราณของสุโขทัยนะคะ ของร้านเราเนี่ยสะสมกันเยอะที่สุดนะ อยากได้สีไหนลายไหนแบบไหนนะคะ สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ของอ่างานงานซิ่นที่ นิยมใส่กันก็คืองานซิ่นเกี๊ยะนี่แหละค่ะ คือราคากลางๆที่จริงนะคะ เราจะมีซิ่นเกี๊ยะไหม ไหมนี่จะเงางามมาก แต่ราคาก็เหยียบหมื่นขึ้นไปนะคะ แต่เวลาเราถ่ายรูปมานี่มันโดดเด่นมากเลยนะคะ ซิ่นเกี๊ยะไหม อันนี้เป็นเกี๊ยะฝ้าย เกี๊ยะฝ้ายนี่ก็ใช้ระยะเวลาพอๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะคะ วันนี้มีอะมีมาอัปเดตสองผืนสองสีเพิ่งมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ด้นเอวซิ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอด้นเอวซิ่นตรงหัวซิ่นเนี่ยค่ะ เป็นลายไข่มดนะคะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยว่า งานฝีมืองานราคาสูงๆเนี่ยจะต้องมีการ เดินเส้นที่เป็นลายไข่มดเป็นแบบโบราณฉบับอัตลักษณ์ของเราเลยนะคะเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะของ ตำบลบ้านหาดเสี้ยวนี่แหละค่ะจังหวัด สุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยนี่นะคะก็พูดถึงซิ่นเกี๊ยะก็คืออย่างที่เห็นด้านหลังนี่เลย background เลยนะคะ อสอบถามกันมาได้อยากได้แบบไหนลายไหนนะคะถ้าเกิดสั่งจองก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะก็เราก็จะมัดจำเงินไว้ก่อนนะคะถ้ารอได้มันจะมีคิวนะคะบางทีเราสั่งจองเราไม่ใช่หวังว่าจะ หนึ่งถึงสอง เดือนเพราะฉะนั้นบางทีคิวมันมันค้างกันอยู่นะคะก็ต้องอ่ารอคอยกันอีกหน่อยนะคะถ้าถูกใจแบบเนี้ยเราจะนำเสนอให้นะคะในไลน์กลุ่มนะคะไลน์กลุ่มเรามีนะคะแฟนคลับของร้านนะคะร้านบานเย็นผ้าทอเรามีแฟนคลับนะคะไลน์กลุ่มอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่อาจจะมีราคาที่พิเศษนะคะเป็นแฟนคลับของเรานะคะก็พูดคุยกันในไลน์กลุ่มได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะท่านใดที่